ก่อนหน้านั้นนะครับผมรู้สึกว่าพอเวลาอ่านหนังสือแล้วก็มองไกลเนี่ยมันชัดแต่มันไม่คม เพราะเมื่อก่อนผมก็ใช้เลนส์ธรรมดาทั่วไปนะครับพอมา ISOPTIK เนี่ยครับแล้วก็เราตัดเลนส์ custom เนี่ยมันทำให้มันเข้ากับสายตาเรามากขึ้น ผมคุณเขม หวั่งหลีตอนนี้อายุ 48 ปีครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท SMS Corporation เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแป้งมันสำปะหลังแปรรูปสำหรับส่งออกครับ แล้วก็เป็นกรรมการบริษัทน้ำมันพืชกุ๊กเราก็ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำมันพืช ปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้สายตาเยอะก็คืองานคอมพิวเตอร์ดู iPad ดู mobile phone ทุกอย่างเนี่ยลงมาบนอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว กระดาษก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เราก็ใช้สายตาเยอะกับการดูจอโทรศัพท์มือถือ approve หรือว่าตอบอีเมล วันหนึ่งใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมว่านับแล้วประมาณ 6-8 ชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย กีฬาพิเศษของผมก็จะไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ผมเป็นคนใส่แว่นตลอดใส่แว่นมาตั้งแต่4 ขวบเลย ตื่นมาก็ใส่เลยแล้วถอดอีกทีก็คือก่อนนอน ก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมรู้สึกว่าพอเวลาอ่านหนังสือแล้วก็มองไกลเนี่ยมันชัดแต่มันไม่คม เพราะเมื่อก่อนผมก็ใช้เลนส์ธรรมดาทั่วไปนะครับพอมา ISOPTIK เนี่ยครับแล้วก็เราตัดเลนส์ custom เนี่ยมันทำให้มันเข้ากับสายตาเรามากขึ้น ผมเนี่ยมีสายตาที่ค่อนข้างเอียงเยอะแล้วก็สั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้เลนส์ที่มีคุณภาพเนี่ยความคมของภาพในระยะไกลเนี่ยมันก็จะคมมากขึ้นเนี่ยคือสิ่งที่ประสบการณ์ที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกที่มาทำเลยอย่างแว่นไอซอพติกเนี่ยผมก็ใช้มานานเป็น 10 ปีแล้วนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย ผมคิดว่าการลงทุนที่แว่นทั้งเลนส์นะครับแล้วก็ตัวกรอบแว่นเนี่ย มันคุ้มค่ามาก ผมต้องใส่ 16 ชั่วโมงคูณ 365 วันเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ติดตัวกับผมตลอดเวลาเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องลงทุนกับแว่นสายตาให้ดีที่สุดเลยครับ